บายดีพี่น้อง ผ้าห่มกับผ้าห่มอันนั้นแหละพ่อ ห่มแต่ข้าวตะกี้ผู้ใดหา สบายดี FC ทุกคน ลงมาเก็บผักหอมพี่น้อง ลงมาเก็บหอมบัวหอมป้อมพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดซกเล็กกิน ซกเล็ก พ่อใหญ่ทรายเอาซี้นมาให้ เอาซี้นมาให้มาเว้นนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มาค่ำนี่ก็มาอีกแล้วพี่น้อง เฮาก็เมือ เอาอันผ้าห่มส้มมาให้พ่อใหญ่พาม พ่อใหญ่พามได้ผืนหนึ่ง สิลงสวนลุ่มเก็บหอมป้อมก่อนพี่น้อง ส่วนหมากสาลี่เล่นหมากลักลี่ก็ได้พี่น้อง น่ะ เป็นเดิ่น ถ้าแม่เงิงละเอา เราบ่เฮ็ดเป็นเดิ่นจังซี่ดอก เป็นเดิ่นแต่เฮาผู้เดียวนั่นแหละ งามคักพี่น้อง งามหลาย เมื่อก่อนเขาอยู่พี้ ผักหอมป้อมนี่ เอ้า ก็ว่าหลายเติบอยู่เด้ เจ้าสิกินกับซกเล็กบ่ นี่ เสียง นี่กำใส่โลดนี่ มันจั่งสุก บ่ต้องเสียบนี่ แล้วก็ขัวๆ โลดนี่ โอ้ย เหี่ยเบิดสะใจเอ้ย บักพริกแห้งแพง กินตั้งแต่อยู่งานดองพุ้นล่ะพ่อ อีร้อยนะ มันกินตั้งแต่อยู่งานดองพุ้น
บ่กินข้าวอีกแล้ว
กินอยู่สองสามคำ หมอกัน ใจขาดไปแล้วเนาะ
แล้วงานดองมันก็อยากกูบ่ได้กินข้าว
ฮะ
ไม่อยากกูบ่ได้กินข้าว
เฮาบ่เห็นเจ้ากินนี่แหละ
โอ้ย เขาเห็นว่าแบบก่อนหมู่
ก็คือเว้นเอิ้นเฮาไปกินนำซั่นน่
ะ ว่านี่ไว้
ได้
เบิดเขาบ่ทอด เบิดเขาบ่ทอด
เฮ้ย เจ้าขั่วเบิดอยู่เพี้ยนี่
บ่เลย
มันได้สิพอใส่แจ่วเจ้าใส่
บ่
ใส่อันนี้ก็พอดีเบิดเลยนี่
เดี๋ยวกินบ่ได้ ไว้บ่มาไว้ว่ะ มันก็แล่นไปซื้อ แหม
ปานนั้นพุ้นบ่ ไปกินเอ็มร้อยพุ้นบ่ เฮาก็ว่าเจ้าบ่ได้กินบ่ได้หยำหยังนำหมู่ซะดอก
ยาสูบเบิดไปซื้อมาว่ะ จักสิแม่นว่ะ เอาแล่นไปซื้อ เขาว่า
เขานี่เป็นไผเนาะ เขาเอามาแล้วมีแต่สั่ง
ผมเลยถ่ายเสี่ยวหมู่
สบายดีเด้อพี่น้อง มาเพี้ยพี่น้อง
เสียไปหาเฮ็ดเฮือนไผอยู่ ไปว่าใส่เกลือมาเลยว่ะ จักเขา
ไปงานดองเกิดเสีย ดีแต่เห็นคืนเนาะ มาสิเฮ็ดซกเล็กพี่น้อง
โอ้
เรื่องมาเขาห้องลูกเขาไป
ต
ก็ผู้เดียว เอาเนี่ยอะไรเอาบาทเดียวแล้ว เอามาโลกเราพี่เธอเขาว่าบึ้ดเลยว่ะ เออง่ายนะนี่แหละเขา เรื่องเป็นเรื่องของเขาอ่ะ เอาเรื่อง มาหยาบูยาก็เลยเขาอ่ะ เนาะ พื้นเดียวแหละ
ปู่กับย่าก็เลยเขาบ่ได้ซ้ำเอามาให้เจ้าซะผ้าห่มก็ดิ
เดี๋ยวว่าลูกดี
ไป
เขาไม่ได้เงินได้
เอามาผักกล้องกันนะเว้ย เอามาผักกล้องกัน แน่พี่น้อง เพิ่นวัดโผมายังอ่ะน่ะ มาเพิ่นว่าได้ตำแจ่วเฮ้อ
กินลาบซีน
กินอะไรอย่างเมื่อมาเลย เนี่ย
สบายดีพี่น้อง
โผล่มาทันเวลาพอดีเลยเผล่ะ
แก้ว
อุ้ย มันเป็นจังไดเฮ้ยก็ตัดมาหน่อยบ่
มาเอาที่เขาเลย
ไปแม่ลาไปกินข้าวน้ำลุงนะไว้ให้ลุงเอาชิ้นปลาใหายเลยโจ๊กให้มันหล่นบ่ป้อนมันก็ได้โจ๊กป้อนหนึ่งก็ปลาให้มัน
โอ้ย
ไปไหมลูก กินแล้วกินแล้วกินกับยัง น้ำกินกับยัง มา โอ้ยจะเป็นเสียบดังเสียบดอย มีเงินกำลังเอาอะไรเพิ่นพี่น้อง แบ่งพักให้เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นกินซะบ่
ซื้อข้าวปุ้น2 โลเฮ็ดพันกิน
เฮ็ดพันข้าวปุ้นข้าวปลากิน
กินว่าเขาเลยครับ
กินแล้วเปิดบ่มีบดอีก
ว่าจะไปกินที่ทั่วเลยไปคนคน
โอ้โหเนี่ยเฮาอยู่วัด ไปลูก
ที่เราไปกินในไซส์หวานเนี่ย
คน คนแต่งอัน
กินแล้วว่ะเมื่อแล้วว่ะ
คือไปแต่งผ้าขาวอยู่วัด
ไปประตูอาร์ตบ่อีบ่ฮาสิไปกินในชายขอบ
เมื่อเลย
ยอดเด้อมึงอยู่เพื่อนเด้อว่ะ
ไป
บ่มึงยอดอยู่เฮือน
ไปแต่งเพลงก่อนว่ะ
นั่นแหละ อีพ่อไปกินซี้นบ่มีคนว่าซั่น
ของคนโบราณเนาะ
เอิ้นหมออีไปไปกินได้ใส่หมอว่ามันคือหวานเบิดละหมอว่า ไปขออุด้วย
บ่ค่ะเฮาอยู่เฮาเปิด
อันไปอยู่วัดคือว่า
ช่างอะบางหน่อยเอื้อน สติงไปกันยังหวานโอ้เห็นบางหน่อยกลางบ้านพี่ว่า ลูกบ่ไปเอิ้นว่ะ
แล้วหัวจักขาก่อนไปแบบมือก่อนก็แล้วเนี่ย
ไปกินมื้อสดๆแบบว่า
โอ้ยอันมื้อนะครับเอาสิ่งงัวเมียคือกัน มื้อก่อนนะ
ตามมั่วอีกว่า
โอ้ยงัวไปแต่สิแหละ
โอ้ย บ่ ยัน เฮาซื้อนะบ่าวมุง
อืม
โอ้ยยันพวกน่ะออกมาว่ะ
น่ะไปโทรมา
เพิ่นว่ามาเปลี่ยนกันเพิ่นว่า
บ่ฮู้เลยก็บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
บ่าวมุงบอกว่าเปลี่ยนกันทิ้งงัวกับทิ้งควายค่ะว่ะ
อืม
ซอยเพิ่น250
ไปเบิ่งดูว่าไผโทรมา
หอป้อโตก็มีอยู่บ่
บ่ได้ผู้ยายเงินแต่งให้แต่งผัก
ฮะ
กำลัง
ให้พี่น้องผักสลัดผักอันนั้นแหละ
ฮะ
กำลังใหญ่
ใหญ่จำได้
ผักบัว ผักบัวละแห่งงาม
ตัว ใหญ่มันแหงตัวใหญ่มันเฮาบ่ออก นับกับคู่
ผักบัวละ
อืม
เอามาบ่อยังแล้วบ่ได้เบิ่ง
หรือพักเป็นงามกูปีดอก
ผักคนจะสิลบ
อืมมันตกสอน พักบัว
เอาขี้เกียจมาทมแล้วมัน
เอองะแหละ
อืม
เฮากัดความเริ่มทมคือกันมันต้นงะต้นบ่ทันงะต้นงะเฮาก็ทมนำ
เออไปทำอะไรนะ เออ กูนี่แหละ ฮะ ชวนกินตำ ก็สิไปอยู่บ่
เออ เออ
เออเออเขาว่า เออ
หมอมันจะช่วยกิน
มันหมู่ส่วนมาเว้นเนี่ยบ่ แล้วเพิ่นโทรมาเอิ้นหมู่ มันหมู่ส่วนมาบ่อยากกินนำมันหมู่บ่อยากกินเพิ่นมาส่วนได้บาดนี่ แม่ตีพี่น้อง
เออมือเขา อยู่มาขอไฟ
อันครั้งนั้นปัก คอ โตหนึ่งในขู่น่ะอันในทางกับปลาคอโตหนึ่งในหมอขาวนะ ปลาสองโตกับสองแนว
ชิมด้วย
สองบอน
เมียก็เมียน
ชิมดูแซ่บอยู่ แซ่บแหละ
กินโลลายปาก
แต่ว่าแซ่บนะก็แซ่บนำ ฮ่าฮ่าพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วของกินข่อย ไปถ่ายอาเมะจะหอด12 13นาทีไว้ว่า สักแหลกพี่น้อง
มาเอากับซิปหน่วย
อันนี้บ่ใจเพิ่นเฮ็ดจ้ำจุจ้ำ
นั่งลูกเนี่ย
มาเอาหน่วย
แจะแล้วพี่น้อง
ห้ามลูก
10 หน่วย
ว้าย
เอาละ
เขียดโม่กะหลายบ่เฮ้ย
มันมาอิหยังอะนะ
มันดังหลาย
เอาบ่ได้หา
มาอิหยังอะนะ
มีแต่เขียดชายบ่
ความลับพี่น้องมาอิหยังกะ
เขียดชายกับเขียดน้อยบ่หลาย
<laughs> ความลับ
เหยียบโม่เฮาบ่ได้เคลียร์
สำนี่เลยเด้อพี่น้องเด้
มันบ่มีสลามบ่
อ